สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 194 ครับผมสำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าฮาจิมะเกาะผีสิง ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปของพี่สอชอก็รบกวนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับสำหรับตอนนี้เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ฮาจิมะเกาะผีสิง เมืองร้างสุดหลอน เกาะนี้ไม่ได้เป็นเกาะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักของคนงานทำอุตสาหกรรมเหมืองถ่านหิน แต่ทำไมจึงได้เกิดตำนานที่น่ากลัวขึ้น ที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ติดอันดับ1 ใน 5 ของเกาะที่หลอนที่สุดในโลกฮาจิมะหรือเกาะเรือรบด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนเรือรบขนาดใหญ่ลอยลำอยู่กลางทะเล มีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยสงครามโลก สหรัฐได้ส่งเรือดำน้ำมาเพื่อโจมตีญี่ปุ่น แต่ทหารของสหรัฐเมื่อได้เห็นเกาะฮาจิมะก็คิดว่าเป็นเรือรบครับ ก็เลยไม่กล้าโจมตีและได้ล่าถอยกลับไป ปัจจุบันเกาะแห่งนี้เป็นเกาะร้าง ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนน่ากลัว เนื่องจากมีเรื่องผีๆสางๆน่ากลัวที่เล่าสืบต่อกันมามากมาย ทางการจึงไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปในตัวเกาะอีกแล้ว จะทำได้ก็แค่ได้แต่นั่งเรือชมรอบตัวเกาะเท่านั้น สมัยก่อนเคยมีทีมงานเข้าไปสำรวจในตัวเกาะเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เล่าให้ฟังว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ตัวเกาะ ทีมงานรู้สึกได้ถึงความรู้สึกเหงา วังเวง หลอนจากสภาพตัวตึกร้างเรียงรายอยู่เบื้องหน้า แต่ปราศจากผู้คนข้าวของเครื่องใช้ในสมัยนั้นถูกจัดวางไว้ในที่ของมันอย่างเป็นระเบียบเหมือนกำลังรอคอยการกลับมาของเจ้าของ ยังคงมีซากของโรงพยาบาลที่เหลือแต่โครงโรงหนังที่ถล่มมาจนแทบไม่เหลือซาก เคยมีเรื่องเล่าจากกองถ่าย Battle Royale โดยผู้กำกับ คินจิ ฟูกาซากุ และทีมงานได้เข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ได้เปิดเผยว่า ในระหว่างถ่ายทำได้พบสิ่งผิดปกติอยู่แทบทุกเวลาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ไม่ได้อยู่ในทีมงาน แต่ถูกตายติดเข้ามาในฉาก หรือฟิล์มเสียทั้งๆที่เป็นฟิล์มใหม่ และทั้งนี้ทั้งนั้นกองถ่ายก็ยังคงดำเนินการถ่ายทำต่อไป แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ทำให้กองถ่ายถึงกับผวา และต้องหยุดถ่ายไปเป็นเวลา1 อาทิตย์เลยทีเดียว นั่นก็คือ มีนักแสดงหญิงนาม ชิอากิคุริยาม่าซึ่งรับบทเป็นนักเรียนในระหว่างการเข้าฉาก เธอได้ถูกบางสิ่งเข้าครอบงำในตัวเธอที่คนทั่วไปเรียกว่าผีสิงนั่นแหละครับ โดยจากปากคำผู้บอกเล่าผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดงก่ำบ่งบอกถึงความก้าวร้าวเธอพุ่งตัวเข้าทำร้ายรัดคอนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งนามโคอุชิบาสกิจนทีมงานต้องเข้าระงับเหตุและแยกทั้งสองออกจากกัน และได้จัดการขับไล่วิญญาณร้ายจนสำเร็จหลังจากวิญญาณร้ายออกจากร่างแล้วคุริยาม่าได้บอกว่าสถานีแห่งนี้มีวิญญาณร้ายอาฆาตพยาบาทอยู่มากมายยากที่จะกำจัดให้หมดไปได้เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นที่ของเขา นับเป็นเหตุการณ์สยองขวัญน่าสะพรึงกลัวของเหล่านักแสดงเป็นอย่างมาก ย้อนหลังกลับไปก่อนถ่ายทำภาพยนตร์ ทีมงานสำรวจเกาะที่ต้องกลับมาที่นี่4 วัน เล่าให้ฟังว่าเกิดเรื่องแปลกประหลาดตรงที่ว่าในแต่ละวันที่เดินทางมายังเกาะนี้เส้นทางไม่เหมือนกันเลยในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสีของต้นไม้ใบหญ้าลักษณะของทางเดินซากตึกมันเปลี่ยนไปทุกวันของแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยวันแรกของการทำงานทุกอย่างก็ปกติดีแต่ในวันต่อมาก็เริ่มได้ยินเสียงเห็นเงาใครบางคนที่ไม่รู้จักอาจจะมีใครท้วงว่าพวกเราคิดไปเองหรือเปล่าแต่เชื่อเถอะครับว่าใครได้มาสัมผัสเกาะนี้ด้วยตัวเองคงไม่จะบอกว่าพวกเราคิดไปเองแน่นอน ในการสำรวจบางครั้งต้องแยกเป็นกลุ่มๆไปตามจุดต่างๆกลุ่มละ2คนบ้าง3คนบ้างไม่มีใครกล้าเดินคนเดียวสักคนเพราะถ้าเกิดพลัดหลงกันคราวนี้แหละครับตัวใครตัวมันแม่คุณเอ้ย มีเรื่องที่ทำให้ขนลุกไปตามๆกันคือมีหนึ่งในทีมงานที่เรียกได้ว่าเขามี sixth sense คือมีสัมผัสเกี่ยวกับโลกวิญญาณในขณะที่กำลังเดินอยู่เขาก็ขอหยุดพักกระทันหันเนื่องจากมีอาการหายใจไม่ออกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกและได้บอกเตือนเพื่อนๆว่า ห้ามทีมงานเดินเข้าไปลึกไปกว่านี้เขาบอกว่า เขามีอาการแบบนี้ทุกครั้งที่สัมผัสได้กับพลังงานลึกลับบางอย่างซึ่งตอนนี้เขารู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่บริเวณนี้มากมายพวกเขาแย่งอากาศหายใจน้องทีมงานจนหายใจไม่ออกหนึ่งในนั้นพยายามสื่อสารกับเขาเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนไปยืนใกล้ๆใกล้ขนาดลมหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวและเหมือนกับพยายามบอกอะไรเขาบางอย่างความรู้สึกของน้องทีมงานเหมือนมีดวงตาหลายคู่กำลังจับจ้องมาที่ตัวเขา ยิ่งเมื่อได้เห็นตุ๊กตารองเท้าผู้หญิงรองเท้าเด็กที่ตกอยู่ข้างทาง จานชามที่วางไว้ซิงค์ล้างจานที่เต็มไปด้วยจานชาม ทำให้นึกถึงผู้คนที่อาศัยอยู่สมัยนั้นทำไมต้องรีบร้อนออกจากไปจากเกาะเหมือนกับว่ากำลังหนีอะไรบางอย่างจนทำให้ไม่ทันได้เก็บข้าวของผ่านทำให้คิดเลยเถิดไปกับว่ายังมีใครบางคนไหมที่ยังตกค้างที่นี่ไม่ทันออกจากเกาะและยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ต่อไปจนถึงลมหายใจสุดท้าย เพื่อรอคอยคนที่รักกลับมา โอเคนะครับสำหรับฮาจิมะเกาะผีสิงก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับรบกวนหน่อยนะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ สำหรับเรื่องราวของฮาจิมะเกาะผีสิงนี้เราได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับฮาจิมะนี่เป็นเกาะที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเกาะที่สร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์จริงๆนะครับปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเรื่องราวต่างๆดังเช่นมีการเอา location ของเกาะนี้ถ่ายทำภาพยนตร์ก็เป็นเรื่องจริงอีกนะครับแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องหลอนเรื่องอะไรที่เกิดบนเกาะเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะมีการแต่งเติมเสริมแต่งเพื่ออรรถรสในการ รับชมนะครับ เพื่ออรรถรสในการ รับชมรับฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีชื่อนะครับชื่อสถานที่ชื่อบุคคลชื่อสถานที่ซึ่งอาจจะไม่ตรงในความเป็นจริงนะครับก็ขอกล่าวคำขอโทษมาณในที่นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับ มีการติชมอย่างไรนะครับไม่ชอบตรงไหนนะครับก็เหมือนอย่างที่กล่าวไว้นะครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรไม่ถูกต้องนะครับ ในเนื้อหาเป็นอย่างไรไม่ถูกต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับในการทำคลิปต่อไปของ คนเล่าเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็ขอรบกวนช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่า เรื่องราวไม่ถูกต้องนะครับต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เรื่องราวดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอความกรุณาช่วยกันคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไปนะครับของคนทำคลิปคนเล่าเรื่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาในการรับชมมาชมคลิปของพี่สชสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ